การประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาติเพื่อพิจารณาข้อเสนอร่างรัฐธรรมนูญวันที่ 3 นี้นะคะก็เป็นไปอย่างเข้มข้นทีเดียวค่ะโดยสมาชิกส่วนใหญ่เน้นการอภิปรายประเด็นการเลือกตั้งฝ่ายบริหารโดยตรงและเห็นว่ายังไม่แก้ไขปัญหาการทุจริตการเลือกตั้ง แม้จะเป็นวันสุดท้ายของการประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.เพื่อพิจารณาแนวทางการยกร่างรัฐธรรมนูญที่คณะกรรมาธิการปฏิรูปด้านต่างๆได้รวบรวมมาโดยวันนี้เป็นการนำเสนอของคณะกรรมาธิการด้านการเมืองทั้ง 3 คณะค่ะ เริ่มจากคณะกรรมาธิการปฏิรูปการปกครองท้องถิ่นเสนอให้รัฐควรกระจายอำนาจและส่งเสริมให้ประชาชนและท้องถิ่นมีความสามารถและอิสระในการปกครองตนเองภายใต้เอกภาพแห่งรัฐ จัดดุลยภาพบทบาทอำนาจหน้าที่ให้เหมาะสมภายใต้การมีส่วนร่วมของประชาชนพร้อมจัดให้มีระบบงบประมาณคู่ขนานเพื่อสะท้อนความต้องการของคนในพื้นที่ ขณะที่สมาชิกสปช.ส่วนใหญ่นะคะเห็นว่ารัฐควรกำหนดรูปแบบอำนาจหน้าที่การปกครองท้องถิ่นให้ชัดเจนเนื่องจากปัจจุบันเกิดปัญหาทับซ้อนในเรื่องอำนาจหน้าที่ทำให้การทำงานเกิดความล่าช้าค่ะ ด้านคณะกรรมาธิการปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดินเสนอให้จัดตั้งองค์กรตามรัฐธรรมนูญส่งเสริมการทำงานของข้าราชการให้มีธรรมาภิบาลเพื่อประโยชน์ของประชาชนโดยภาครัฐควรลดบทบาทและขั้นตอนเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการได้ง่ายขึ้น แต่ที่ถือเป็นไฮไลท์ของการพิจารณาในวันนี้นะคะคือข้อเสนอของคณะกรรมาธิการปฏิรูปด้านการเมืองที่นายสมบัติธำรงธัญวงศ์เสนอให้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้งโดยต้องได้รับคะแนนเกินกึ่งหนึ่งค่ะ ส่วนการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสนะคะกำหนดให้มีสส350 คนโดยใช้ระบบแบ่งเขตเลือกตั้ง ซึ่งผู้สมัครจะเป็นสมาชิกพรรคการเมืองหรือไม่ก็ได้ส่วนที่มาสมัครสมาชิกวุฒิสภาหรือสวต้องมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนจังหวัดละ 1 คนรวมเป็น 77 คนและเลือกจากกลุ่มองค์กรวิชาชีพและกลุ่มอาชีพอื่นๆอีก 77 คน ทั้งนี้นะคะประเด็นการเลือกตั้งฝ่ายบริหารโดยตรงถือเป็นประเด็นที่สมาชิกส่วนใหญ่อภิปรายว่าไม่เห็นด้วยเพราะเชื่อว่าไม่สามารถแก้ปัญหาการซื้อขายเสียงได้แต่ยิ่งจะทำให้มีการทุจริตเลือกตั้งมากขึ้นเพื่อให้ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีและจะเป็นการผูกขาดอำนาจทางการเมืองจากนายทุนได้ ขณะที่นายคำนูนสิทธิสมานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญยืนยันว่าข้อเสนอทั้งหมดกรรมาธิการยกร่างจะนำไปพิจารณารวมถึงข้อเสนอที่ให้เลือกตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีโดยตรงซึ่งในประเด็นนี้แม้กรรมาธิการยกร่างบางคนจะสนับสนุนแต่ขอตั้งข้อสังเกตนะคะว่ากรรมาธิการปฏิรูปการเมืองไม่ได้ให้หลักประกันว่าการเลือกตั้งครั้งใหญ่จะสามารถป้องกันการใช้เงินในระบบเลือกตั้งเป็นจำนวนมากได้อย่างไร